สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการถอดสลักข่าวกับค่ำคืนนี้ดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนยังให้ความห่วงใยนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะที่บอกว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ห่วงใยก็รู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นไม้ขีดก้อนเล็กๆที่จุดชนวนทำให้เกิดวิกฤตทางการเมืองรอบใหม่หรือเปล่าถ้าเกิดทางพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลไม่พิจารณาอย่างรอบคอบหรือว่าเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่ฟังเสียงของประชาชนแต่ที่แน่ๆค่ะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่กระบวนการจะเริ่มยังไงตอนนี้หลายฝ่ายก็มีการถกเถียงกันนะคะว่าอาจจะมีการเดินหน้าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อลงมติในวาระสามที่ค้างอยู่ในสภาก่อนหรือว่าจะจัดเวทีให้ความรู้กับประชาชนแล้วค่อยลงมติหรืออีกทางหนึ่งค่ะอาจจะมีการเลือกสสลแล้วร่างทางเลือกจะเป็นอย่างไรจะแก้ไขบางมาตราหรือว่าเป็นแก้ไขทั้งฉบับช่วงหน้าเราจะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้กันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง กรมการค้าต่างประเทศ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง ไอ อาร์ พี ซี และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
กลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์ค่ะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องของการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระสามนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการถอดสลักข่าวได้เชิญตัวแทนจากพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็นักวิชาการมาร่วมมาร่วมพูดคุยนะคะท่านแรกค่ะคุณอุดมเดชรัตนเสถียรประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าประธานวิปอีกท่านหนึ่งค่ะดรเมธาพันธ์โพธิธีรโรจน์รองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามประธานวิปก่อนนะคะในเรื่องของการที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลสรุปว่าจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับ
ประเด็นมันอย่างนี้ฮะ โดยปกติที่เราทำงานในสภานะครับไม่ว่าจะเป็นการเสนอร่างพระราชบัญญัติใดๆหรือเสนอกฎหมายใดๆเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันมีการนำเสนอร่างคือวาระที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ว่าแล้วก็เข้าสู่ชั้นกรรมาธิการแล้วก็นำมาสู่ในการพิจารณาวาระที่สองเรียงตามมาตราหลังจากนั้นก็จะโหวตวาระสามขณะนี้ในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับแต่การที่เราได้ทราบกันดีว่าผ่านวาระหนึ่งแล้วผ่านชั้นกรรมาธิการแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ผ่านในชั้นวาระที่สองแล้วเหลือเพียงลงมติวาระที่สามแต่ว่ามีประเด็นในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจึงทำให้ค้างคามาอันนี้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ยังค้างคาอยู่ในสภา
ค่ะ
ประกอบกับหลังจากนั้นได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคร่วมรัฐบาลมาประมาณ สิบเอ็ด คน
ค่ะ
ให้ให้เข้ามาศึกษาในกรณีที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งขณะนี้ทั้ง สิบเอ็ด คนที่เป็นตัวแทนของคณะทำงานเนี่ยเขาได้ทำเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ได้มีโอกาสเชิญนักวิชาการที่เคยมีส่วนร่วมกับรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
ห้าสิบ หรือเคยให้ความเห็นที่สำคัญสำคัญไว้ไม่ว่าจะเป็นท่านดรสมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีของนิด้าหรือแม้กระทั่งดรวุฒิสารตามชัยรองเลขาธิการของสถาบันพระปกเกล้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคณะทำงานของ คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยเที่ยงคืนนะครับของอาจารย์นิธิเยาวศรีวงศ์นอกจากนั้นก็ยังจะมีในส่วนของอาจารย์โคทมอาริยาซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีของมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ยังมีในส่วนของวุฒิสมาชิกท่านดิเรกถึงฝั่งซึ่งก็เคยเป็นประธานคณะทำงานเรื่องของการสร้างความปรองดองซึ่งตั้งมาในสมัยท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์ในสมัยที่แล้วด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งทั้งห้าหกท่านเนี่ยครับทั้งกลุ่มเนี่ยได้เข้ามาให้ความเห็นกับคณะทำงานชุดนี้ในเรื่องของสิ่งที่ดีของรัฐธรรมนูญห้าสิบแล้วก็สิ่งที่ควรจะแก้ของรัฐธรรมนูญห้าสิบทั้งหลายท่านได้ให้ความเห็นไว้ชัดเจนในขณะเดียวกันก็ลงลึกไปว่าแล้วความเห็นที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นคำวินิจฉัยกลางหรือคำวินิจฉัยส่วนตนเนี่ยเขาเห็นเป็นอย่างไรนั้นทักทุกท่านได้ได้ตั้งประเด็นมาชัดเจนนะครับโดยเฉพาะมีอาจารย์บางท่านได้เจาะลึกลงไปนะครับว่าตุลาการท่านใดได้ให้ความเห็นเอาไว้เรื่องนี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 ้นั้นอีตรงนี้มันจะชัดเจนเป็นรายงานฉบับนี้ซึ่งขณะนี้รายงานฉบับนี้นะครับพรรคร่วมรัฐบาลได้รับแล้ววันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนประมาณเที่ยงนะครับบวกลบนิดหน่อยนั้นกระบวนการต่อไปก็คือว่า
ค่ะ
อำนาจในการที่จะวินิจฉัยเดินหน้าหรือดำเนินการอย่างไรต่อไปเนี่ยก็อยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลแล้ว
ค่ะ
และหลังจากนี้ก็ได้มีการสอบถามไปว่าจะมีความพร้อม กลับมาหารือกันอีกเมื่อไหร่ก็ทราบว่าในวันนี้วันพรุ่งนี้นะก็อยู่ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาจะอยู่ในกระบวนการหารือกันเองก่อน
ค่ะ
แล้ววันศุกร์นี้ตอนประมาณเที่ยงเขาก็จะนัดหมายกันกับพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด
วันศุกร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้
ถูกต้องครับเวลาเที่ยงเขาจะนัดกัน
ค่ะ ค่ะ พูดไปแล้วนะคะ ทางด้านทางตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้มีการดำเนินการ แล้วทางฟากนักวิชาการล่ะคะ ตรงนี้ดรมองว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ตามหลักการก็คือว่าถ้าหากว่า เรายึดตาม แนวทางของประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
มันก็น่าจะเสร็จสิ้นน่าจะจบไปแล้ว จบหมายความว่า ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย ซึ่งมีอำนาจเต็มแล้วเนี่ยนะ น่าจะต้องลงหรือโหวตตั้งแต่ครั้งที่แล้วแต่เราเอาละตอนนั้นมันผ่านไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เห็นใจว่าเมื่อฝ่ายรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลพินิจพิเคราะห์
ค่ะ
แล้วก็มาจนถึงวันนี้ เราก็ยังคิดว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะว่า รัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
คือเส้นสามเส้น เส้นที่หนึ่งก็คือเส้นนิติบัญญัติ
ค่ะ
เส้นที่สองคือเส้นบริหาร และเส้นที่สามเนี่ยคือเส้นตุลาการ
ค่ะ
สามเส้นนี้มันจะต้อง balance กัน
ค่ะ
ภาษาไทยก็เรียกว่าสมดุลกัน
อืม
แต่ว่าในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ย ไอ้เส้นข้างล่างเนี่ยมันยาว
ค่ะ
ยาวกว่าสองเส้น เพราะฉะนั้นพอมันยาวกว่าสองเส้น ซึ่งมันเป็นเส้นที่มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับประชาชนมากกว่า
ค่ะ
เส้นข้างล่าง มันจึงเกิดปัญหาขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นชัดเจนว่าตั้งแต่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลบังคับใช้ ยี่สิบสี่ สิงหา ห้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็เกิดปัญหามาโดยตลอด ฉะนั้น เป้าหมายที่คณะปฏิวัติต้องการจะให้เกิด ความปรองดองเนี่ยมันไม่ได้เกิดอย่างนั้น เราเห็นชัดเจนว่าตั้งแต่มีมาจนถึงบัดนี้เนี่ย
ค่ะ
อย่างนั้นฝ่ายนักวิชาการเองก็ตามประชาชนเองก็ตามเนี่ย ผู้ที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยก็เห็นว่ามันจะต้องแก้ที่สาเหตุของปัญหา
ค่ะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะคะถามแบบชาวบ้านเลยนะคะดรเมธาพันธ์
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำลังจะร่างขึ้นมา มีความแตกต่างกับรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ มากน้อยแค่ไหนคะ
คือถ้า เราดูแล้วเนี่ยสิบแปดฉบับที่ผ่านมานี่นะ
ค่ะ
รวมทั้งฉบับใหม่ถ้าสมมุติว่า มติของทางรัฐบาลรวมทั้งพรรคร่วมเนี่ยแปลว่าจะดำเนินการจะเป็นประชามติแล้วก็ไปโหวตกันหรือจะทำยังไงก่อนก็แล้วแต่สมมุติว่าผ่านกระบวนการตรงนั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีสสรหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมคิดว่าในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะต้องดูทั้งปี สี่สิบ ด้วยปีห้าสิบ
ค่ะ
ด้วย มันต้องยอมรับว่า สี่สิบ ก็มีส่วนดี ห้าสิบ ก็มีส่วนดี
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ส่วนที่ดีเนี่ยเราจะต้องเอาไว้ อย่างกรณีวันที่ผมเองได้รับมอบหมายจากประชาชนเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่าคน
ค่ะ
ตอนนั้นให้เป็นผู้เสนอเราก็บอกว่าเราไม่แตะหมวดพระมหากษัตริย์นะซึ่งเป็นที่กังวลใจของทุกฝ่าย
ค่ะ
และจะนำไปสู่ความขัดแย้งเนี่ยเป็นต้น
ค่ะ
กรณีอย่างนี้เป็นต้นแต่มาตราใดก็ตามตรงไหนก็ตามที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยโดยเฉพาะเรื่องของเส้นที่ว่าเนี่ยตุลาการเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตุลาการธิปไตยอ่ะ
อืมยังไงคะ
มันไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยหมายถึงว่า
ตุลาการธิปไตยยังไงคะ
รัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยให้อำนาจตุลาการมากกว่า
ค่ะ
อืมจนกลายเป็นว่ามันเป็นระบอบตุลาการธิปไตยไม่ใช่เป็นระบอบประชาธิปไตย ซึ่งระบอบประชาธิปไตยหมายความว่าประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจ
ค่ะ
เป็นผู้เลือกผู้แทนมาใช้อำนาจนิติบัญญัติและบริหาร
ค่ะ
ฉะนั้นฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารเนี่ย น่าจะต้องมีอำนาจ balance กับฝ่ายตุลาการ
ค่ะ
แต่ว่าในรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น อันนี้คือที่จุดที่สำคัญที่ทำให้เกิดปัญหา
อืม
ตรงนั้นคงจะเป็นความรู้สึก
ค่ะ
ครับ
ของของทางฝ่ายวิชาการที่เห็นว่าในส่วนของ ฝ่ายตุลาการขณะนี้ได้ล่วงล้ำเข้ามาวินิจฉัยตัดสินใดๆก็แล้วแต่เข้ามาในส่วนของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นก็ตรงนั้นพอไปพูดถึงเส้นเดี๋ยวคนจะงงแต่จริงๆความหมายของอาจารย์เมธา
ค่ะ
ครับ
พันธ์ก็คือว่า ขณะนี้ฝ่ายนิติบัญญัติได้ใช้ดุลพินิจของตนเองเข้ามามากเกินไปเสียแล้ว
ค่ะ คุณผู้ชมคะพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาวิเคราะห์ถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันต่อค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง กรมการค้าต่างประเทศ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง ไอ อาร์ พี ซี และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการถอดสลักข่าวคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์นะคะแล้วก็ประธานวิทย์คุณอุดมเดชแล้วก็ดรเมธาพันธ์ค่ะเมื่อกี้เห็นประธานวิปพูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่ยังพูดค้างไว้สักนิดนึงเชิญต่อเลยค่ะ
คือหมายความว่าเมื่อสักครู่ที่ถามว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยมันจะต่างกับรัฐธรรมนูญที่เราจะร่างใหม่อย่างไรผมอยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วกระบวนการเนี่ยเหมือนกันเลยมันจะต่างกันนิดเดียวครับเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ คือ
สี่สิบ เนี่ยมีตัวแทนของประชาชนโดยให้ตัวแทนประชาชนเนี่ยเลือกมาจังหวัดละหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ก็เหมือนกันจังหวัดละหนึ่งคนจะต่างกันที่ตรงที่ปี สี่สิบ เนี่ยให้ผู้ที่สนใจสมัครเนี่ยสมัครเข้ามา ที่จังหวัดนั้นและจังหวัดนั้นก็เลือกให้เหลือแค่สิบคน
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่ามีคนมาสมัครในจังหวัดหนึ่งจังหวัดใดเกินกว่าสิบคนให้เลือกให้เหลือสิบคนเลือกกันเอง
ค่ะ
และสิบคนนั้นส่งมาให้รัฐสภาเป็นคนเลือกจังหวัดละคน
ค่ะ
แต่คราวนี้เราให้ประชาชนในจังหวัดนั้นเลือกเองเลยจังหวัดละหนึ่งคนโดยตรง
ทั้งจังหวัดหนึ่งคน
ถูกต้องครับเป็นการเลือกโดยตรงนี่คือสิ่งที่อยากจะให้เป็นกฎหมายของประชาชนเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยประชาชนมีตัวแทนมา
ค่ะ ค่ะ
ร่วมรับผิดชอบในการร่างเองเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ประชาชนหลายๆคนก็กังวลกับเรื่องของการอยากจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ คงไม่พ้นเรื่องของการนิรโทษกรรมตรงนี้ทางท่านประธานวิปหรือนักวิชาการว่ายังไงบ้างคะเชิญประธานวิปก่อนค่ะ
ในส่วนนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของคนที่จินตนาการไป จินตนาการว่าถ้าหากว่ามีการไปแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยจะมีเรื่องนั้นมีเรื่องนี้
ค่ะ
เกรงตัวตัวเองกังวลเนี่ยก็เลยเกรงว่าจะเกิดขึ้นอยากจะเรียนว่าวันนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าใครจะมาเป็นตัวแทนของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนเขาจะเลือกใครในจังหวัดของเขาเรายังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าประชาชนเนี่ยเขาจะถูกชี้นำได้หรือแม้กระทั่งคนที่ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นสสรเนี่ยจะถูกชี้นำได้เขามีความเป็นตัวตนของตนเองสูงเพราะฉะนั้นให้โอกาสตัวแทนของประชาชนได้มาใช้ดุลพินิจของตนเองในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ถ้าหากว่าเขาร่างแล้วมีส่วนที่ทำให้สังคมกังวลใจไม่ว่าจะเข้าไปพาดพิงหมวดพระมหากษัตริย์ซึ่งจริงๆพาดไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราเขียนห้ามเอาไว้แล้วในหมวดที่สองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีการล่วงล้ำเข้ามาในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอะไรก็แต่เนี่ยยังสามารถที่จะตีตกไปได้
ค่ะ
ถูกเขียนไว้ชัดเจนและยังมีการทำประชามติอีกนะครับต้องมีการทำประชามติกับกับประชาชนทั้งประเทศอีกครั้งว่าเห็นด้วยกับร่างที่ถูกร่างมาโดยสสรไหมถ้ามาเห็นด้วยก็ยังคงใช้รัฐธรรมนูญปีห้าสิบฉบับนี้เหมือนเดิมแต่ถ้าเห็นด้วยถึงจะ
ค่ะ
ผ่านกระบวนการนี้ไปทรงลงพระปรมาภิไธยต่อเพื่อจะประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญนั้นกระบวนการนี้นะครับยังมีอีกเยอะมากนั้นอย่าไปกังวลกับสิ่งที่ประชาชนจะใช้ดุลพินิจของตนเองครับ
ค่ะ ในฟากของวิชาการล่ะคะ เชิญดรเมธพันธ์ค่ะ
คือ เราก็ฟังมานะตลอดว่า <coughs> ฝ่ายที่พยายามกล่าวหาเนี่ยก็คือว่าจะร่างเพื่อคนคนเดียว
ค่ะ
อันนี้คือจุดที่สำคัญจริงๆแล้ว ทางนักวิชาการเองประชาชนเองว่ามันเป็นเพียงวาทกรรม ก็ต้องให้ฝ่ายที่ต่อต้านระบุชัดเจนว่ามันจะมีมาตราไหน ในกฎหมายแม่บทเนี่ยว่าจะเขียนว่าเพื่อให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ได้รับทรัพย์สมบัติหรือพ้นจากโทษโน้นโทษนี้มันเป็นไปไม่ได้ในรัฐธรรมนูญนี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่เราเห็นที่ชัดเจนปีห้าสิบเนี่ยมาตราสามร้อยเก้าเนี่ย การใดก็ตามใช่ไหมที่คณะปฏิวัติกระทำจะดีจะชั่วจะเลว หรือจะขาวจะดำจะเทาจะขาวจะดำจะผิดคุณธรรมศีลธรรมในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ตามเนี่ย มัน มันถือว่า
ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้สิ่งตรงนี้ต่างหากที่ว่ามันเป็น มันไม่เคยมีปรากฏและก็ไม่ปรากฏในรัฐธรรมนูญของประเทศไหน
ค่ะ
ที่มันเป็นหลักสากลเลยนะเพราะฉะนั้น วันนี้มันเป็นวาทกรรมของฝ่ายที่ต่อต้านฝ่ายที่คัดค้าน เพื่อไม่ต้องการให้มีการแก้ไขเหตุที่ไม่ต้องการให้แก้ไขเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างที่บอกแล้วว่าองค์กรอิสระณปัจจุบันเนี่ย ต้องยอมรับว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยได้เพียงอำนาจบริหารนะ
ค่ะ
แต่อำนาจตุลาการเนี่ย มันอยู่ในมือของฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะดำเนินการกับรัฐบาลเมื่อไหร่ก็ได้ เราก็จะเห็นชัดเจนว่าตั้งแต่มีปีห้าสิบเนี่ยใช่ไหมตั้งแต่รัฐบาลสมัครรัฐบาลสมชายยุบพรรคสามพรรคตัดสิทธิ์คนหนึ่งร้อยเก้าคนเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นผมจะบอกว่าวันนี้จะยังไงก็แล้วแต่กล่าวหาหรือว่าสร้างวาทกรรมอย่างไรสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือว่า เมื่อเป็นรัฐธรรมนูญปีสี่สิบฝ่ายเสรีนิยมก็ชนะการเลือกตั้ง
ค่ะ
แม้จะเป็นรัฐธรรมนูญในระบอบที่ผ่านมาโดยคณะปฏิวัติฝ่ายที่ นำนโยบายปฏิบัติได้จริงก็ชนะการเลือกตั้ง มันก็พิสูจน์แล้วว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายแม่บทควรจะต้องทำให้เป็นกฎหมายที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆ
ค่ะ
แล้วยิ่งฟังจากท่านประธานวิปแล้วบอกว่าที่มาของสสลเนี่ยมาจากประชาชนโดยตรงไม่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงไม่น่าห่วงใยเลย ฉะนั้นถ้ามองไปที่ทางภาคใต้ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เนี่ยถามว่าถ้าหากว่านักการเมืองเข้าไปมีส่วนเข้าไปครอบงำแทรกแซงสั่งการได้ มันก็ต้องเป็นคนของใครอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นที่สร้างวาทกรรมทั้งหลายในประชาชนควรจะต้องเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ผมเข้าใจสิ่งที่ดรเมธาพันธ์พยายามพูดเนี่ยหมายความว่าสิ่งที่ผู้ที่จะคัดค้านในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยพยายามที่จะสร้างภาพให้น่ากลัวที่จะเกิดขึ้นในสังคม
ครับ ครับ
ค่ะ
โดยยกตัวอย่างของกระบวนการที่จะเกิดขึ้นถ้าหากมีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา
ค่ะ
ทั้งทั้งที่เราก็รู้กันอยู่ว่าคนที่จะมาร่างนั้นคือตัวแทนของประชาชนที่มาโดยถูกต้องชอบธรรมเพราะเขาจะเป็นคนเลือกตัวแทนของเขามาเองโดยตรง
ค่ะ
ดังนั้นคนที่ต่อต้านก็พยายามที่คิดวาทกรรมถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งสร้างภาพเห็นว่าถ้ามีการร่างใหม่เนี่ยนะมันจะให้ประโยชน์กับคนนั้นคนนี้ถ้าร่างใหม่เนี่ยมันจะไปทำร้ายระบบสถาบันตุลาการนะถ้าร่างใหม่เนี่ยจะไป
ใช่ อืม ครับ
ทำให้อำนาจขององค์กรอิสระเนี่ยมีปัญหาซึ่งจริงๆสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่อยู่ในในความรู้สึกของคนที่เป็นตัวแทนประชาชนมาร่างแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็เสริมนิดหนึ่งว่าคือผมมองเห็นเช่นเดียวกันกับท่านนะว่า
ค่ะแต่ ค่ะเชิญค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่รัฐธรรมนูญเนี่ยใช่ไหมที่มันเกิดขึ้นจากประชาชน แล้วฝ่ายการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะอย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าคิดว่าฝ่ายการเมืองจะต้องเข้าไปแทรกแซงตรงนั้นเนี่ยแล้วมันรูปแบบมันจะออกมาเป็นพิมพ์เขียวอย่างนี้อย่างนี้ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
หรือถ้าเป็นไปได้ ถ้าประชาชนเองซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการได้ ผมคิดว่ามันจะต้องออกมาเป็นประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฉะนั้น เรามองเห็นอยู่แล้วว่ามีมาตราใดบ้าง มาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดที่มาของสวสองสามเจ็ดหรือสามศูนย์เก้าหรืออื่นๆที่เห็นว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยเราก็มา
ค่ะ
แก้ไขให้เป็นประชาธิปไตยซะมันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายอ่ะ
ค่ะ ฉะนั้น ดรเมธาพันธ์กำลังจะบอกว่าอยากจะให้แก้เป็นมาตราใช่ไหมคะ
อืม ก็คือ ต้องดูจากทางผู้ที่ มีอำนาจโหวตนะว่าตกลงว่ายังไงแต่ว่าก่อนจะมาถึงโหวตหมายถึงว่าประชาชนว่ายังไงถ้าสมมติว่า
ค่ะก็คือเอาประชาชนเป็นที่ตั้งก่อน
อ่าใช่ครับถ้าจะทำประชาเสวนาหรือจะทำประชามติถ้าประชาชนเสียงส่วนใหญ่เนี่ยว่าอย่างไร
ค่ะ
ผมก็เป็นหนึ่งในประชาชนเราก็ต้องว่าตามนั้นเพราะประชาธิปไตยต้องยึดเสียงส่วนใหญ่เป็นหลักไม่ใช่เสียงส่วนน้อยนะ
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันมันสับสนตรงที่ว่าจะต้องให้ไปเคารพเสียงส่วนน้อยแล้วไม่ยึดเสียงส่วนใหญ่นี่คือปัญหาหลักเลย
คุณสุภดาครับ
อืมค่ะ
ครับ
สิ่งที่เมื่อสักครู่ดรเมธาพันธ์พยายามพูดเนี่ยคือความรู้สึกส่วนตัว ที่เห็นว่ามาตรานั้นมาตรานี้ในรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
ห้าสิบ เนี่ยสมควรจะแก้แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวแทนของประชาชนที่มาในนามสสรเนี่ยเขาจะไปแก้ตามนั้นหรือเปล่าเพราะเขาต้องอยู่ในกระบวนการที่จะออกไปทำประชาพิจารณ์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าควรแก้ถึงจะมาร่างแล้วมาแก้และถ้าหากว่าร่างมาจนเสร็จแล้วเนี่ยยังอยู่ในกระบวนการที่ต้องไปถามประชามติอีกครั้งหนึ่งว่าทั้งทั้งทั้งร่างเนี่ยทั้งเล่มเนี่ยเห็นควรที่จะเอามาเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญไหมนั้นสิ่งสิ่งที่เมื่อสักครู่ดรเมธาพูดคือสิ่งเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
ค่ะ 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 คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะ ทางค่ำคืนของรายการถอดสลักข่าวต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ จากตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ คุณอุดมเดชรัตนเสถียรประธานวิปนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะ ดรเมธาพันธ์โพธิธีรโรจน์รองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันไปก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ กรมศิลปากร มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และประชาคมบางลำพู ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปชมงานรำลึกกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสามสิบ ปี สัมผัสบรรยากาศ และก็เยี่ยมชมนิทรรศการประวัติศาสตร์ซึ่งงานนี้ค่ะก็จัดที่บริเวณมหาวิทยาลัยศิลปากร กรมศิลปากร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สวนสันติชัยปราการ ในงานก็จะมีการสักการะพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ เทพผู้คุ้มครองทรัพย์สมบัติคู่บ้านคู่เมือง แล้วก็ชมการแสดงของวงสุนทราภรณ์ โขนลิเกลำตัดงิ้ว รวมถึงการออกร้านค้ากว่า สองร้อย ล้านเต็มถนนพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จะจัดในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก แล้วก็ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ไปจัดอีกทีค่ะ คือวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานก็จะเริ่มค่ำหน่อยนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ และตอนนี้ค่ะหมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้ว เราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ